ครับ สวัสดีครับ ผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ มีหลายท่านนะครับ สอบถามมาว่า เหลือพระหลวงพ่อกวยรุ่นไหนบ้างนะครับ วันนี้ก็เลยมาถ่ายเป็นรวมๆให้ทุกท่านดูนะครับ ท่านชอบองค์ไหนนะครับ ก็ทักเข้ามาทางไลน์ได้เลยนะครับ เนี่ยวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้น ๆนะครับ มาแนะนำนะครับ นี่ฮะท่านชอบ องค์ไหนนะครับ องค์บนก็จะเป็น พระสมเด็จแหวกม่านนะครับ มีรูปถ่ายนะครับ เนี่ยมียัน นะฮะนี่จะเป็นแผ่นยัน นะครับ แล้วก็จะมีนี่ฮะพระศิวลีจัมโบ้นะครับนี่ฮะ พระสมเด็จแหวกม่าน พิมพ์อกใหญ่ พระสมเด็จแหวกม่านพิมพ์ต้อนะครับ นี่พระสมเด็จเนื้องา นะครับเนี่ยงาแกะนะครับ แล้วก็ เนี่ยขุนแผนไข่ผ่าซีกนะครับ ครับทางนี้ก็จะเป็นพระศิวลีพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อชินนะครับ นี่องค์นี้ก็จะเป็นสิงห์หลวงพ่อกวยนะครับ สิงห์คอยาว เนื้อตะกั่วปี 21เนี่ยนี่ก็จะเป็น พระสังฆจายนะครับนี่วัดหนองอีดุกนะครับ ทั้งเนื้อ แดงเนื้อดำหรือ เนื้อผงใบลานและก็เนื้อดินนะครับ นี่ก็จะเป็นพระขุนแผนหลังกุมารนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ นี่ก็จะเป็นพระขุนแผนอุ้มกุมารนะครับ ขี่หงพาย นี่ก็จะเป็นขุนแผนเนื้อชินสองหน้านะครับ นี่สีพึ่งนะครับ นี่กุมารทองนะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ นี่ก็จะเป็นตะกรุดนะครับ นี่ ท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับ หลังจากจบคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ จะมี ผมจะแปะเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ไว้นะครับ ท่านก็ทักเข้ามาสอบถามราคากันได้นะครับ เนี่ยก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาเปิดแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจองค์ไหนก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ID Line นะครับ 0966731624 นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 0991841563 นะครับ และฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ